สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มื้อนี้อายพาพี่น้องมากินยำปูม้า แล้วอายก็ซื้อหอยนางรมเพิ่มเติมหนึ่งกระปุกนะคะ คืออยากแฮง ผักก็มี หอมเหี่ยว ผักเน่า หมากแตงเหี่ยว สลัดเหี่ยว บ่ได้เข้ากันจักเม็ด แต่ข้อยมักกินสะตอ ความเหม็นต้องไว้ใจข้อย มาค่ะพี่น้อง มาจวดนำอายเด้อ ป้าเพิ่นบอกว่า น้องอาย วันไหนจะพากินของอร่อยๆสักทีมา ของอร่อยของอาย เมื่อวานนี้เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลา บ่มีเวลากิน ก็เลยพากันกินกับน้องสาว กินเล่นๆ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป วันนี้ก็เลยแก้ตัว สะตอเหม็นมาก จัดของอร่อยเลย มื้อเช้านี้อีสานเฮา สกลนคร บ้านอาย 17 องศา อีกจักหน่อยก็หิมะตก <laughs> ข้อยไปซื้อหมากแข้งมา 10 บาท ล้นถุง สาวกหอมกลับมาแล้ว กินผักอันนี้นะ พวกสะตอ พวกหอม ผักเน่าเนี่ยอย่าไปออกเดทนำผู้ชายเด้อ เหม็นแฮง น้องเกดสงสัยไปคลองถมยังบ่มาอยู่ กินก่อน ส่วนน้องโบเพิ่นไปเลยเด้อจ้ะ ไปเชียงคาน เพิ่นไปหาอ้ายเพิ่น ก็เลยมานั่งกินคนเดียววันนี้เนาะ ทุกๆเช้าอายสิเว้าหยังให้ฟัง แม่อายนะ ตื่นเช้ามาสิมีอาหารมาให้ลูกสาวเด้ กับข้าว จะแม่นอายโชคดีแฮง พ่อแม่ หัวตื่นสาย เพราะว่าเฮ็ดคลิปดึก บางมื้อก็นอนตี 2บางมื้อก็ตี 3ก็มี เวลาตื่นของไอก็เลยเป็นแบบว่า9 โมง 10 โมงประมาณเนี้ย ผักเน่ารสชาติเป็นยังไงคะน้องอาย เน่าเลยจ้ะเน่าสมซื่อเพิ่นนั่นแหละ คล้ายๆกับผักกระถิน จักสิจิ้มลงตรงไหน เพราะว่า ผักพวกนี้นะ กินใส่ยำก็แซ่บ อันนี้ต้องกินแบบว่า พวกน้ำพริก ส้มตำ ถึงแซ่บ เนื้อ ฉ่ำมาก อยากเห็นน้องอายกินหนูตัวใหญ่ๆ ค่อยหาซื้ออยู่ด้วยจ้ะ แรกก็ขอบคุณคนที่เบิ่งอายกินแล้วเพิ่นบอกว่ากินข้าวแซ่บ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนอายนะคะ เคยบอกนะคะว่าอายเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนาะ ใครที่ ทักอายมาอายบ่ตอบแสดงว่า อายเข้าไลน์ตัวนั้นบ่ได้แล้ว ID เดิมแต่เปลี่ยน โทรศัพท์12345 KPP นั่นแหละจ้ะ ขายทุกอย่าง แซ่บ เด็กแว่นอยู่ใส่เนาะหลานข่อยบ่เนาะ ส่วน อายมาว่าให้ฟังเนาะ คนที่มันถามอายว่า วีซ่า ยังไม่ออกมาเหรอคะ ทำไม กลับไปสกลอีกแล้ว ยังจ้ะ พูดละ อีก7 มื้อถึง1 อาทิตย์เนาะ หอยนางรม แล้วก็จะได้เดินทาง ไปหาเห็ดแล้วไปหาพ่อใหญ่ กินผักบ่ทันไหม เบิ่งเนี่ย เหี่ยวมัน เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ฉ่ำมาก อ้ายบ่ค่อยมักกินยำเด้อจ้ะ ปูม้านี่ต้องตำแต่มันบ่มีไหม อายเป็นคนหนึ่งที่มัก เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดคลิปกิน มาแล้ว หลานคอย กิน สวัสดีค่ะ บ่ไปตลาดบ่
บ่ไปแล้ว
เพราะ
คาน
เวลากินไหมลูก ใครอยู่อ่ะ คุณแซกเหรอ
คุณแซก
กาแฟเหรอ
Yes
มากิน
กินเลยกระปู
บ่กินกระปูฮะ อือหือเวียอยู่ใกล้นะแก ส่วนรวมมันนี่ฮะ ความหอมในปากฉัน เจาะปิ้งปิ้ง ดูสิแก เบอร์ละเก็บ
บ่เบลอ
อิ่มแล้วอ่ะ ซื้อตั้ง200ยันบ่อิ่มค่อยค่ะ ความโลภของค่อยเอง เบือดปลุกมันได้
โอเค
นาทิพย์บอก
โอเค จักโมง
8 9 โมง 8 โมง
น่าจะไปไถ
หืม
เมื่อกี้เห็นเอาเลยเอารถไถไปน่าจะไปไถ
บะ
แม่น8 โมงวะ นอนเร็วตื่นสาย
แม่ไปใส่
ไปตลาด เราจบให้เขามาซื้อเกิบใหม่ได้เพื่อ
แหง
เราบอกสิเอาแบบเก่าเลยบอกอย่าพึ่งเดี๋ยวเขาซื้อเอง
เอาซื้อให้บะ
เออ เราจบเรื่องเกิบเขาแค่แสดงผิดแหละ เขายังไม่อยากไป
สุดท้ายแล้วนะคะ อิ่มแล้วจ้ะ ช่ำๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะ แพ้เอิญไอวามกินเนี่ย
เก็บขนมไว้ไหน
ป้าเก็บไว้เดี๋ยวไอเอาให้แป๊บนึงให้ป้าทำคลิปก่อนนะ
เก็บไว้ไหน
ในห้องครัวค่ะป้าแขวนไว้
ฮะ ห้องครัว
หนูไม่ถึงลูก ไปอ่ะ ตรงเนื้อเด้อ อิ่มแล้วจ้า หอยแครง หอยแครงว่าซั่น นางรม ยอมกินแล้วจ้ะ สตอนี่เขาย่านมันเมิด ค่อยมักหลาย โอเคนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้ไอซ์ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ